มีคนไข้ถามมาค่ะว่าถ้าเกิดว่ากระจกตาของเขาเนี่ยมีขนาดที่โค้งมากเกินไปหรือแบนจนเกินไปเขาควรจะเลือกวิธีของการรักษาสายตาวิธีไหนดีเป็นที่ทราบกันค่ะว่ากระจกตานั้นเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญในการที่จะใช้ทำเลสิก RelexSMILE และ PRK และกระจกตาที่รูปร่างกลางๆคือ average เนี่ยก็จะปลอดภัยในการรักษาสายตาทุกวิธีแต่ ถ้าเกิดว่ากระจกตานั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่กลางๆคือนูนป่องจนเกินไปหรือแบนจนเกินไปเนี่ยความไม่ปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นได้ถ้าเราเลือกวิธีผิดกระจกตาที่นูนจนเกินไปเนี่ยคือความโค้งตัวเลขจะสูงมาก48 49 50รูปร่างหน้าตาจะเหมือนกับภูเขาเลยนะคะถ้าเราเลือกใช้ใบมีดอย่างไม่ระมัดระวังตาที่มีความโค้งมากจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดรูตรงกลางที่เรียกว่า button hole ได้ ในขณะเดียวกันถ้ากระจกตานั้นแบนแบนมากๆเลยตัวเลขคือต่ำ39 40แล้วเราใช้ เครื่องแยกชั้นกระจกตาที่เป็นใบมีดไถเนี่ย การไถนั้นอาจจะเลยเกิดลักษณะของ free cap คือเปิดฝาออกมาได้โดยไม่มีขั้วได้ เล่ามาแบบนี้แล้วก็คงทราบแล้วว่าถ้าเราเป็นคนที่มีกระจกตาโค้งมากหรือแบนมากแต่โค้งมากเนี่ยไม่ใช่โค้งเป็นโรคนะ ไม่ใช่โค้งเป็นกระจกตาย้วยนะคือแค่ไม่ผิดรูปอ่ะคือแค่มากกว่า average หรือมากกว่ามาตรฐานเท่านั้นเนี่ยนะคะ เราจะไม่เลือกวิธีใบมีด และเนี่ยค่ะก็คือเหตุผลว่าทำไม ถึงมีการ เปิดแฟลปด้วยเลเซอร์หรือ femtosecond laser นี่เอง การใช้ femtosecond laser ก็มาปิดจุดรั่วเหล่านี้ที่เป็นข้อเสียของการใช้ใบมีดแล้วทำให้เกิดผลเสียในกลุ่มที่กระจกตามีความเสี่ยง อันได้แก่โค้งมากเกินไปแล้วก็แบนเกินไปนั่นเอง น่าจะตอบคำถามทุกท่านแล้วเนาะว่าถ้าเรามีกระจกตาที่โก่งมากหรือแบนมากเราจะเลือกอะไรดีต้องใช้เป็น laser base คือ femtosecond laser อาจจะเป็น femtosecond laser เลสิกหรือ SMILE นั่นเองนะคะ